สวัสดีครับผมพบกับถนอมศักดิ์ Channel ครับผม EP นี้ เป็นการ จะมาเช็คพัดลมนะครับ ของแอร์รถยนต์นะ เมื่อกี้เปิดแล้วนะครับ มันไม่หมุนลมไม่มานะครับ ผมจะเลยจะเปิดไขดูนะครับว่าเป็น Honda ของผมนะเป็น Honda CNG นะครับ ก็คือเป็นรุ่นนี้ นะ ท่านไหนที่มีรถรุ่นนี้นะครับ City นะครับผมเป็น City นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะถอดอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นผมก็ได้ดู ช่อง หลายๆช่องนะครับ ที่แนะนำไว้นะครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็มาดูนะ เบื้องต้นก็บอกให้ถ่ายให้แกะพลาสติกด้านล่างออกก่อนนะครับ มันเป็นกิ๊บล็อก มันเป็นแค่กิ๊บล็อกนะครับ ก็คือใช้นิ้ว ดันตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องให้นิ้วโป้งแหย่เข้าไปอยู่นะครับตรงนี้ดึงลงมาเลยครับ นะดึงลงมาอย่างนี้ฮะ สองข้างครับ สองข้างหรือจะลันลงไปเลย มันเป็นแค่กิ๊บล็อกครับจะไม่มีน็อตฝาเนี่ยนะเป็นลักษณะนี้ เป็นเดือย3อันครับ อย่างเงี้ย ใช้มือดึงลงมาเลยนะครับ เราไปไหนต่อนะครับ แล้วก็จะถอดไอ้ตัวนี้นะครับ ที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของจะมีน็อต2ตัวนะครับ ผมก็คือใช้ไขควงเลยนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ หัวน็อต นี่ครับ เห็นไหม มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งนะครับ เห็นนะตรงนิ้วผมนี่แหละ หัวน็อต เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ย สองข้างเดี๋ยวมาเปิดกันเลย อึ๊บเห็นไหม อึ๊บ ไขควงครับ หมุนออกเลยครับ เพื่อจะเอาฝาตัวนี้ออกนะครับ วิธีการถอดนะครับนะ เก็บน็อตเก็บอะไรให้ดีนะครับผม ที่เป็นประมาณนี้นะครับ อีกข้าง ตรงไหน ผมขยับกล้องก่อนนะ ผมก้มหน่อยนะครับผม หาหัวน็อตให้เจอ สองตัวครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา มันก็จะหลุดออกมาลักษณะท่านี้ นะครับ มีน็อตสองตัวจับ ก็คือน็อตสองตัวจับอยู่ตรงนี้นะครับ รูนี้กับรูนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวไขควงแบบนี้ฮะ อย่างนี้ครับ สองตัว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ครับมันก็จะเป็นทางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะหมุนน็อตสองตัวนี้ออกครับ นี่ คู่นี้ นะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะ พอถอดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถอดกรองตัวนี้ออกนะครับกรองมันอยู่ตรงนี้นะนี่คือตัวกรองมันครับผม วิธีการถอดตัวกรองนะครับมาดูกันนะครับ มันจะเป็นเดือยล็อกอยู่นะครับผมก็คือสองข้างนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับให้บีบเข้าหา บีบอย่างเงี้ยฮะ บีบเข้าไปเลยแล้วก็ดันออกมานิดหนึ่ง แบบนี้ก็บีบเข้าหาตัวมัน แล้วก็ใช้มือดันๆออกมามันก็จะถอดออกมาประมาณนี้ครับ นี่เลย ว่ากองเราตันหรือเปล่าโอ้ย ดัน ฝุ่นเพียบเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ต้องใช้ลมเป่านะครับ โอ้โหนี่ครับนี่คือตัวกรองมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเคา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 ะฝุ่นหน่อยนะ โอเคเลยครับผม มาแรงเลยนะ นี่นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็ถอดผมก็ถอดกรองมาล้างนะครับปกติดำปื๊ดขนาดนี้น่าจะเปลี่ยนนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมตอนนี้ผมเคาะฝุ่นออกให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ นะเคาะฝุ่นออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เวลาใส่กลับเข้าไปคืนนะครับก็เคาะเสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมอย่างเงี้ยยัดเข้าไปเลยให้มันดังแก๊กอย่างเงี้ยครับก็อยู่แล้วนะครับ นะแล้วก็หมุนน็อตหมุนอะไรเข้าที่เดิมนะ ผมเบื้องต้นนะครับผมจะเช็คแค่นี้นะ เพราะว่าพัดลมมันผมไม่รู้วิธีถอดออกนะครับผม รู้แต่ว่าวิธีถอดกรองออกมาล้างหรือจะเปลี่ยนก็สั่งซื้อเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามันตันนะเมื่อกี้ของผมดำเปิดเลยนะครับผม พอประมาณนี้นะครับผมจะใส่กลับนะครับผมวิธีใส่กลับ ใส่ยังไง <laughs> น็อตนะครับ ที่กับของก็ใส่เข้าไปนะครับผม มันอยู่ท่าไหน ด้านนี้จะเป็นล้อเลื่อนลูกหมุน ให้มันล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ล็อกไว้เลย แล้วก็มาดันน็อตใส่ตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับจับ เอาเดือยด้านบนล็อกก่อนนะ ผมจะใส่น็อตด้านล่างนะครับ ไม่น่าจะยากนะ จุดนี้ไม่น่าจะยากนะครับผม ใส่รูน็อตเริ่มเลย ตึงๆมือครับไม่ต้องแรงมาก แค่นี้เองนะครับเรียบร้อย แล้วไฟ <laughs> ฝาประกับ ฝาตัวนี้ มันก็จะมีชุด ตุ๊กตาเราแหย่เข้าไปสองข้างนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นเลยนะครับ ดันขึ้นแต่ผมเช็ดฝุ่นก่อน ฝุ่นเยอะครับช่วงนี้ ถอดล้างประจำประจำนะครับก็จะทำให้ ลมเดินดีนะครับแอร์ก็จะเย็นฉ่ำหน่อยนี่นะ ถ้าตอนไหนจะเปลี่ยนกรองก็เปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ยาก ดันเข้าไปครับใช้มือดันเข้าไปเป็นเดือย แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม มันดังก็ เปิดได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเช็คลมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสตาร์ทรถเช็คแอร์อีกครั้งหนึ่ง นะ ลองเปิดใหม่ครับ เดิมมา เปิดเบอร์ 4เลยเร่งเป่าให้มันแรง โอเคใช้ได้อยู่ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไปทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะวิธีการถอดกรองออกมาล้างนะครับ เบื้องต้นง่ายๆนะครับผมวิธีการถอดใครยังไม่กล้าถอดก็ดูคลิปแล้วก็ทำไปช้าๆนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับผมครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ